สบายดีจ้าปะลุง
ป้า อากาศดีพี่น้อง กินกระเปียกกินกระเปียก
สบายดีพี่น้อง
มาเดี๋ยว มาถูกขึ้นไปนั่น
แปลใหม่ไป
ไปเปลี่ยนเลยลูก เอาตุกน้ำมานำไปไหม
เอาไว้สัก
โอ้ยกินใหม่แล้ว
เอา มันสิมัน
บอกกูเอามึงกินใหม่
เอาบอก สิมาละใส่นะเอาขี้คร้านตัดนะ
บอก ใส่
บ่ใส่บ่ใส่บ่อยากตัดเอาเองเนาะพี่น้อง ใส่บ่จริง
ไม่ใช่
นี่
กินคือบ่พอใจมันกินอีกค่ะ
ตรงยาง นี่เหนียวพี่น้อง
แม่เอ้ย เอาลูกชิ้นมา มาแม่ มาลูกชิ้น อันนี้ลูก อ้ำพี่มาพี่
เอาไปกินไป มันปล่อยไหม
ยันว่าจะอยากกิน
ก็จะหมกเพชรรวมใส่เลยว่าจัง
ดูลูก
มันถือเพชรเลย โอ้ย เป็นไข่ครับพี่น้อง <coughs>
ละ
อ้าว
มันมากินนะ
แล้วมาไปเอาอะไรอีกอันหนึ่ง
ใจขอบใจ
เอาให้ไพ่อันหนึ่ง
โอ้ย
อากาศสดเลย ลมเย็นอยู่เลย ลวงลมหลวงพอดีเพื่อนค่ะ เป็นว่าเพื่อนใส่อยู่ บังลมพอดี
สูดลมมาแต่ปาก
เผ็ด อืม
เออ
เผ็ดบ่
เลย
<laughs> เผ็ด
เรียนเลยเหรอ
เอาแม่อะ เก็บยังกิน เก็บยังกินกิน
รู้เหรอ
ที่บอกได้คายลูกชิ้นแล้วไปเก็บคืนอีก
อืม
ไปกินน้ำก่อนมันคายไว้ก่อน
ไปไว้ก่อนแล้วไปยัง
เออเออเบิ้งแมวให้เออเออ หมักลูกชิ้นนะ แต่ลูกชิ้นกันซื้อเป็นทงมันกับบ่พอกินมันไหน ลูกชิ้นอยู่น้ำเพอนี่ลูกตัวไปอยากกินกิน
แซ่บเลย
จะถามเมื่อพร้อมข่อยเด้อ ข่อยจะเอารถมาเลยขี่รถมาพร้อมกัน
เราจะจ้างโดยสารมาบ่ กับมุกดาหารหรือประมน
เบิดอะไร เบิดแต่กระเปียกได้นี่ กินบ่ มันก็ให้จะเบิดอะไรลูกชิ้นมันจะมีเลย ว้าว ว้าวได้
ไปที่ลูก
เดี๋ยวขึ้น
ได้คนที่
เบิดไป ให้กระเปียกอ่ะ อ่ะ เอาบ่
บ่มักเป็นข้าวเปียก
มึงรู้มันกินหน่อยเดียวเปียก
หมดแล้ว
เบิดแล้วลูกชิ้นนั่น ทุ่มเหนือให้น้อยๆเนาะ คอยบอกซื้อต่างหาก10,000โล
ที่พันได้จุงไว้ได้สี่หน่วย
อีกหน่วยหนึ่งอันนี้ก็หน่วยหนึ่ง
ที่หาหน่วยเลย
สองหน่วยสามหน่วย
ซื้อเพิ่มลูกชิ้นอีกแน่ว่าสิพัน มาซื้อเท่านา ต้องเผื่อลูกจะลด
เพิ่ม
ลูกชิ้นลูกชิ้น ไปอยู่แล้วหาหน่วย ไปแล้ว
เหลื่อม
อันกินนะเฮ้ย
พอได้อิ่มเลยทำเลย
อิ่มแล้ว ก็คอยที่อิ่มนะคอยปั้นเขาแน่แล้ว
เอาปัดได้ ว่าปัดก่อนละ
อืม
ยังบ่ได้ไป
กินกับลาบ
กินจนเบิดแล้วก็
ลาบเป็ด อยากกินแกงหน่อไม้อีกเด้
แกงหน่อไม้
หน่อไม้ก็น้ำตรงใช่แล้ว มันก็เป็นกระปูด
สิมาเฮือนบ่บ่มาเวีย
เมื่อยังไปเอารถมาก่อน
เอาหน่อไม้มาแกงเลยประมาณ
บ่ได้มีหน่อไม้ในไก่
หมดแล้ว ก็อีกไหนจักโกกหรือเปล่า
บ่เงินกู
เรากินหนาได้ยังกินเนาะ
ใหม่เป็นผู้เป็น
ไปถ่ายคลิปหน้าคลิปเธอนี่ไปหาถาม เวียกงาน
เติบร่วมมา
เอาไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่มารับชมเลยจ้า